คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันหล่อๆนะครับที่จะมีการส่งมอบวันที่ ยี่สิบสอง นั่นเองเป็นเจ้าตัวสีขาวมุกโดโรไมต์นะครับติดฟิล์มเนี่ยด้านหน้า หกสิบ ด้านข้าง เจ็ดสิบ นะแล้วก็สังเกตดูช่วงนี้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพายุเข้าทุกวันเลยทุกคนซึ่งพี่ต่ายเนี่ยเพิ่งหว่านข้าวไปเมื่อวันอาทิตย์เองโอ้โห จะรอดไหมเนี่ยข้าวอ่ะคันนี้นะครับจะรับวันที่ ยี่สิบสอง ถูกต้องไหมนะครับเป็นเจ้าตัว สี่ ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติและเป็นตัวท็อปสุดด้วย พูดถึงเกียร์อัตโนมัตินะครับบอกเลยว่าเกียร์ออโต้ขับง่ายใครๆก็ขับได้นะครับสโลแกนของรุ่นเขาจริงนะครับไม่ผิดแต่อย่างใดสำหรับเจ้าตัวสโลแกนนี้ สี่ ประตูยกสูง สองจุดสอง เกรด M นะครับสีขาวมุกโดโรไมต์ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด M ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้โดยนะครับออปชันที่ให้มาของตัวรถไม่ว่าจะเป็น ระบบความปลอดภัยเองนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายความหรูหรานะครับความสวยงามความโฉบเฉี่ยวซึ่งรุ่นนี้ครบและจบมากๆไฟหน้านี่สังเกตดูเลยนี่ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี นะครับโฉบเฉี่ยวสวยงามเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติเช่นเดียวกันไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกบังลมหน้าเนี่ย เขาเป็นกระจกที่กรองรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นอัตโนมัติด้วยสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้ารถนะครับเพื่อตรวจจับวัตถุและคอยเบรกให้ในกรณีที่เราไม่เห็นวัตถุและไม่ได้เหยียบเบรกหรือเราเบรกแต่แรงเบรกไม่มากพอนะครับเมื่อเขาเจอวัตถุใกล้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเหยียบเบรกให้เราทันทีเลยนะครับแต่อย่าลืมนะเขาจะทำงานแค่สามครั้งต่อการสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับคือถ้าเกินสามครั้งไปต้องจอดพักละอันนั้นคือสติสัมปชัญญะของเราเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยถุงลมนิรภัยหกลูกนะครับบอกเลยหกลูกแล้วก็ในส่วนของ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมีมาให้นะครับเรียกว่าครบและก็จบมากๆโอ้โหฝนมาอีกแล้วทุกคน โอ้แน่นอนจริงๆนะครับตัวนี้ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วเป็นแม็กปัดเงาตัวเดิมจากโรงงานนะครับแม็กของเขาจะใช้หน้ากว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตเนี่ยจะเป็นบวก ยี่สิบห้า มันจึงทำให้ถึงแม้จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วหรือ สิบแปด นิ้วก็จะไม่ล้นออกจากตัวถังของรถนะครับกันศาสตร์เราจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัวจานรองมือเปิดประตูตัวนี้เน้นเป็นในโทนหรูหรานะครับคือเป็นสีโครเมียมนั่นเอง กันขโมยมีมาให้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวกุญแจ keyless นะครับซึ่งสามารถกดสวิตช์ด้านข้างประตูเพื่อเปิดเข้าไปภายในตัวรถเดี๋ยวไปต่ายให้ดูตรงนี้นี่ ฝนมาแล้วนะครับทุกคน โอ้ บุรีรัมย์ของดีจริงนะครับของบุรีรัมย์แรงจริง นี่ ด้านหน้าของเขาจะใช้กันสะเทือนนะครับที่เป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงแล้วก็เสริมด้วยโชคอัพแก๊สระบบเบรกด้านหน้านะครับจะเป็นเจ้าตัวดิสเบรกนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวคาลิเปอร์ขนาดใหญ่ช่วยให้เบรกแล้วก็หยุดอย่างมั่นใจขึ้นลงสะดวกสบายนะครับด้วยเจ้าบันไดข้างแท้จากโรงงานซึ่งรถตัวเขาสูงถูกต้องไหมคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะขึ้นลำบากเรามีบันไดข้างให้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยการสะเทือนของเขาจะเป็นเจ้าตัวแหนบนะครับแหนบตัวนี้จะวางไว้บนเพลานั่นเองใช้แหนบเพียงแค่สามแผ่นเท่านั้นนะครับตัวรถสูงนะครับการที่เขาจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่อยู่บนถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายนะครับเพราะว่าเขาถูกสูงท้องจะไม่ขูดไปกับพื้นถนนถูกไหมแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแหนบเนี่ยแหนบใช้สามแผ่นแหนบด้านบนของเขานะครับจะยาวที่สุดนะครับมันจึงทำให้เจ้าคันนี้มีความนุ่มนวลในขณะที่เราวิ่งรถเปล่าอ่ะพี่ต่ายให้ดูนะครับ ออฟยี่สิบห้านะครับแม็กกว้าง เจ็ดจุดห้า เนี่ยล้นไหมไม่ล้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแม็กแต่งแม็กอะไรทั่วไปเนี่ยต่อให้เป็นสิบแปดเนี่ยสตาร์ทเนี่ยอย่างตัวที่เป็นบวกนะสตาร์ทก็ต้องศูนย์ละออฟศูนย์นะก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะล้นหรือไม่ล้นนะครับ แต่ถ้ายิ่งติดลบนี่ยิ่งล้นโอ้โหฟ้านะครับฟ้า โอ้โห เดี๋ยวพี่ต่ายดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหเฮ้ย แล้วฝั่งนู้นนาเราเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมาทางนี้อย่าไปทางนู้นเพิ่งหว่านข้าว โอ้โหขยันตกจริงๆ แล้วก็ในส่วนของตัว กันชนท้ายรุ่นนี้จะมีมาให้นะครับนี่ เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูภายในในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับอันนี้ภายในนี่อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวพี่ต่ายเอาของอะไรออกก่อน นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแล้วก็เจ้าตัวแรงบิดนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนั่นเองซึ่งเรารู้จักกันในนามของเจ้าตัว สองจุดสอง Max Force กระจกมองข้างนะครับแนววนกลับมาด้านนอกแล้วเว้ยจะเข้าไปด้านใน พับด้วยไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยหูฟิล์มติดสวยมากทุกคน นะครับหล่อเลย นี่ภายในห้องโดยสารของเขานะครับ กว้างอันนี้เดี๋ยวเราไม่ได้ไปนั่นกับลูกค้านะนี่นี่เบาะของเขาจะเป็นในโทนสีดำนะพี่ต่ายให้ดู กว้างนะครับมีแอร์ด้านหลังแล้วก็ที่พี่ต่ายบอกว่าเขาขึ้นลงได้สะดวกไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเขามีตัวบันไดข้างนะครับแล้วก็จับมือจับตรงเสากลางเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งได้แล้วนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้แอร์เนี่ยอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวานะครับของฝั่งผู้ขับขี่นะ หารครึ่งนะครับจะเป็นอุณหภูมิด้านหลังนั่นเองซึ่งมี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวผ้าบุหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันโอ้โหแรงแล้วเว้ยฝน สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นดำ piano black นะครับทุกคนแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผ่านยูโรห้าเรียบร้อยน้ำมันเนี่ยเติมได้ทุกอย่างนะตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เลย ตัดมาภายในนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าโอ้โห บุนุ่มด้วยสีดำนะครับหน้าหน้าเรียกว่าหน้าสัมผัสมากๆเลยพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นทรงสปอร์ตเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ กระชับควบคุมทิศทางของรถเรียกว่าเลี้ยวคมกริบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ตัว Cruise Control ตัวนี้จะเป็นการควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะแล้วก็ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยฝนเริ่มตกเริ่มเริ่มเร่งแล้วเว้ยที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับหน้าจอกลางตัวนี้เก้านิ้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเว้ยเจ้าตัวเกรด M เนี่ย เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับตัวนี้หก speed นะมาพร้อมกับโหมด Revtronic นั่นเองเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะ Coolmax นะครับทุกคนฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยจะปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดคือแปดทิศทางโอ้โห นั่นมากๆเลยอ่ะฝนมาแล้วนะครับทุกคนก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้